เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเวลาเราดูฟุตบอลโลกหรือฟุตบอลยูโรเนี่ย เรามักจะเห็นหน้าเดิมๆ เข้ารอบลึกๆตลอดเลย ฝรั่งเศส สเปน บราซิล เหมือนกับว่าพวกเขามีสายพานการผลิตนักเตะระดับโลกที่ไม่เคยหยุดเดินเลยค่ะ จากซีดานสู่อองรี สู่เอ็มบัปเป้ หรือจากโรนัลโดสู่โรนัลดินโญ่สู่เนย์มาร์คือมันเป็นไปได้ยังไงที่พรสวรรค์มันเกิดขึ้นซ้ำๆในที่เดิมๆ มันต้องมีอะไรมากกว่าแค่โชคช่วยแน่ๆเลยค่ะ
คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะถ้าเราเจาะลึกจากข้อมูลที่มีอยู่ มันจะเห็นภาพชัดขึ้นมากว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ที่ผุดขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แต่มันคือผลลัพธ์ของเอ่อเรียกว่าสถาปัตยกรรมทางฟุตบอล ที่ถูกออกแบบและสร้างมาอย่างแยบยลและมองการไกลมากครับ เป็นระบบที่ทุกอย่างทำงานเชื่อมโยงกันหมด ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน วัฒนธรรม ไปจนถึงโมเดลธุรกิจของสโมสรเลย
สถาปัตยกรรมทางฟุตบอล โห ฟังดูใหญ่โตกว่าที่คิดนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของมี academy ดีๆ งั้นเรามาลองถอดรหัสสถาปัตยกรรมที่ว่านี้กันดีกว่าค่ะว่า ส่วนไหนคือเสาหลักที่สำคัญที่สุด เดาว่ามันต้องเริ่มจากรากฐานเลย คือการสร้างเด็กๆ หรือที่เรียกว่าโครงสร้างเยาวชนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือเสาเข็มที่ลึกและแข็งแกร่งที่สุด อย่างฝรั่งเศสก็มีแกลคงแฟนแตน ที่เปรียบเหมือนโรงเรียนกินนอนของหัวกะทิลูกหนังจากทั่วประเทศ สเปนก็มีระบบกันตลาของสโมสรต่างๆ ที่ดังสุดก็คือลามาเซียของบาร์ซ่า ส่วนบราซิลนี่น่าทึ่งมากครับ เขามีอะคาเดมีกระจายอยู่ทั่วประเทศมากกว่า แปดร้อย แห่ง คัดเด็กกันตั้งแต่อายุ หกถึงเจ็ด ขวบเลย
แปดร้อย แห่ง โห ฟังดูเหมือนเน้นปริมาณเข้าสู้เลยนะคะ แต่แค่มี Academy เยอะๆ มันจะรับประกันคุณภาพได้หรอคะ คือหลายประเทศก็พยายามสร้าง Academy แต่ผลลัพธ์ก็ไม่ได้ใกล้เคียงกันเลย อะไรคือความลับที่ซ่อนอยู่ในนั้นคะ
นี่คือจุดที่แตกต่างเลยครับ มันไม่ใช่แค่ปริมาณ แต่มันคือหลักสูตรที่เป็นมาตรฐานเดียวกันและต่อเนื่อง คือพวกเขาได้ไม่แค่สอนให้เด็กเตะบอลเก่ง แต่เขาสร้างนักฟุตบอลที่ฉลาดตั้งแต่เด็กเลย โดยจะเน้น สาม อย่างหลักๆ คือ หนึ่ง. เทคนิคพื้นฐานที่ต้องเป๊ะจนเป็นธรรมชาติ สอง คือ game intelligence หรือความเข้าใจเกม สอนให้เด็กอ่านเกมและตัดสินใจล่วงหน้า และ สาม คือการตัดสินใจภายใต้ความกดดัน ซึ่งฝึกจากการจำลองสถานการณ์จริงซ้ำๆ จนมันกลายเป็นสัญชาตญาณไปเลย
อืม น่าสนใจตรงคำว่านักฟุตบอลที่ฉลาดนี่แหละค่ะ คือไม่ได้สร้างหุ่นยนต์ที่ทักษะดี แต่สร้างคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าในสนามได้เอง และที่สำคัญคือทุกคนถูกสอนมาในแนวทางเดียวกันหมดใช่ไหมคะ เหมือนที่สเปนที่ยึดมั่นกับสไตล์ติกิตาก้ามาเป็นสิบสิบปี
แม่นยำมากครับ และนี่คืออีกหนึ่งกุญแจสำคัญเลย คือความต่อเนื่องทางปรัชญา สเปนยึดมั่นในการครองบอลมาสองทศวรรษ ตั้งแต่ชุด ยู สิบหก ยันทีมชาติชุดใหญ่ ทุกคนเข้าใจคอนเซปต์เดียวกันหมด ไม่ว่าโค้ชจะเปลี่ยนไปกี่คนก็ตาม
แต่สไตล์นั้นก็เคยถูกวิจารณ์หนักเหมือนกันนะคะ ในช่วงหลังๆว่ามันน่าเบื่อ ครองบอลไปมาแต่เจาะไม่ได้ผล แล้วในระดับเยาวชนของสเปนเขาปรับตัวกับเรื่องนี้ยังไงคะ หรือว่ายังสอนให้เล่นแบบเดิมเป๊ะๆ โดยไม่สนใจโลกภายนอก
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วปรัชญาหลักยังคงอยู่นะครับ คือการให้ความสำคัญกับการครองบอลและการเคลื่อนที่ แต่สิ่งที่เขาปรับคือการเพิ่มความเข้มข้นและความเร็วในการเข้าทำให้มากขึ้น สอนให้เด็กๆ กล้าเลี้ยงกินตัวในจังหวะที่ควรทำมากขึ้น ไม่ใช่แค่ส่งบอลไปมาอย่างเดียว มันคือการวิวัฒนาการปรัชญาเดิม ไม่ใช่การรื้อทิ้ง ซึ่งต่างจากหลาย ๆ ประเทศที่พอเปลี่ยนนายกสมาคมที ก็เปลี่ยนแผนพัฒนากันใหม่หมดทำให้มันไม่ต่อเนื่อง
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือแก่นยังอยู่แต่ปรับรายละเอียดให้เข้ากับยุคสมัย ซึ่งปรัชญาที่แข็งแกร่งแบบนี้ มันจะทำงานได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อมีวัตถุดิบที่หลากหลายให้ปั้นด้วยหรือเปล่าคะ นึกถึงทีมชาติฝรั่งเศสชุดหลังๆ ที่ดูเหมือนเป็นทีมรวมดาราโลกย่อมๆเลย
โอ้โห นั่นคือการเชื่อมโยงที่ยอดเยี่ยมเลยครับ ใช่เลยครับ วัตถุดิบหรือความหลากหลายทางประชากร คือปัจจัยเร่งชั้นดีที่ทำให้ระบบของฝรั่งเศสทรงพลังมาก การมีประชากรที่มาจากหลากหลายเชื้อชาติ โดยเฉพาะจากแอฟริกาทำให้พวกเขามีนักเตะที่มีคุณสมบัติทางกายภาพที่แบบว่าหาได้ยากมากครับ
เหมือนเป็นการผสมผสานข้อดีของนักเตะจากต่างทวีปไว้ในคนเดียว คือได้ทั้งความแข็งแกร่ง ความเร็วแบบนักวิ่ง แต่ก็มีเทคนิคฟุตบอลแบบยุโรปติดตัวมาด้วย กลายเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบอย่างเอ็มบัปเป้หรือกองเต้ที่วิ่งไม่มีหมดเลย
ถูกต้องครับ มันคือความได้เปรียบทางพันธุกรรมที่ระบบของพวกเขานำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ มันทำให้โค้ชมีตัวเลือกที่หลากหลายเหมือนมีตัวละครในเกม ให้เลือกใช้เพียบเลย สามารถสร้างทีมที่สมดุลและปรับแท็กติกได้ตลอดเวลา ซึ่งบราซิลก็มีลักษณะคล้ายกัน จากการผสมผสานของผู้คนจากยุโรป แอฟริกา และก็ชนพื้นเมืองทำให้มีนักเตะทุกรูปแบบจริง ๆ
แต่การมีนักเตะสรีระดีๆจากโครงสร้างประชากรมันเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ถ้าวัฒนธรรมฟุตบอลในประเทศไม่เข้มข้นพอมันจะไปต่อได้เหรอคะ ระหว่างสองเรื่องนี้อันไหนสำคัญกว่ากันคะ
ผมว่ามันแยกกันไม่ออกเลยครับ มันทำงานเสริมกัน วัฒนธรรมคือสิ่งที่ทำให้ความได้เปรียบทางกายภาพนั้นเบ่งบานเต็มที่ ที่บราซิล เด็กๆ เล่นฟุตบอลกันทุกวัน บนท้องถนน บนชายหาด มันคือสนามฝึกซ้อมตามธรรมชาติที่ดีที่สุดในโลก ส่วนที่ฝรั่งเศสก็มีสนามฟุตบอลเล็ก ๆ ในชุมชนแทบทุกหัวระแหง มันทำให้ฟุตบอลเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิต ไม่ใช่แค่กิจกรรมหลังเลิกเรียน
อืม เหมือนที่สเปนที่การเล่นฟุตซอลเป็นที่นิยมมากๆเลย เคยได้ยินว่ามันช่วยขัดเกลาทักษะได้มหาศาลเลยใช่ไหมคะ
มหาศาลจริง ๆ ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ฟุตซอลคือการเล่นฟุตบอลในสนามบาสเกตบอล บอลมันจะถึงตัวเร็วมาก พื้นที่ก็แคบสุดๆ มันบีบให้คุณต้องจับบอลแรกให้นิ่ง ต้องตัดสินใจให้เร็ว และต้องเลี้ยงบอลติดเท้าตลอดเวลา มันเหมือนกับว่าเด็กสเปนเรียนรู้ที่จะเต้นระบำฟลาเมนโกกับลูกฟุตบอลในตู้โทรศัพท์เลยครับ ทักษะมันเลยติดตัวแบบนั้น พอออกมาเล่นสนามใหญ่ทุกอย่างเลยดูง่ายไปหมด
<laughs> เห็นภาพเลยค่ะ เต้นฟลาเมนโกในตู้โทรศัพท์ พอทักษะดิบๆ จากวัฒนธรรมแบบนี้ มันถูกขัดเกลาในระบบอะคาเดมี่ที่มีปรัชญาชัดเจน มันก็เลยกลายเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้ ทีนี้เมื่อเรามีดาวรุ่งฝีเท้าดีที่เต็มไปด้วยทักษะและความเข้าใจเกมแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่จะเปลี่ยนพวกเขาจากเพชรในตมให้เป็นเพชรยอดมงกุฎคืออะไรคะ จะปล่อยให้ซ้อมกับเด็กๆ ต่อไปก็คงไม่ได้
ไม่ได้เลยครับ และนี่คืออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หลายประเทศมองข้ามไป นั่นคือเวทีที่เหมาะสมในการบ่มเพาะประสบการณ์จริง พวกเขาสร้างเส้นทางที่ชัดเจนมากในการผลักดันดาวรุ่งขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ หรือที่เรียกว่า pathway to the first team
เหมือนเป็นการโยนเด็กๆ ลงไปในน้ำลึกเลยใช่ไหมคะ อย่างในสเปนที่อนุญาตให้ดาวรุ่งอายุ สิบหกถึงสิบเจ็ด ปี ไปเล่นในลีกของทีมสำรองหรือ B ทีม ซึ่งต้องเจอกับนักเตะผู้ใหญ่ที่เก๋าเกมกว่า หรือฝรั่งเศสที่ขึ้นชื่อว่ากล้าให้โอกาสเด็กมาก เอ็มบัปเป้เดบิวต์อาชีพตอนอายุ สิบหก เอง
ใช่ครับ เขาเชื่อว่าการซ้อมกับเพื่อนรุ่นเดียวกันมันพัฒนาได้ถึงแค่ระดับหนึ่ง แต่การจะก้าวข้ามไปอีกขั้นต้องเจอของจริงเท่านั้น การปะทะกับนักเตะที่แข็งแรงกว่า ฉลาดกว่าในสนามแข่งจริงตั้งแต่อายุยังน้อย มันเร่งดันพัฒนาวุฒิภาวะและการตัดสินใจได้แบบก้าวกระโดด สิ่งเหล่านี้หาไม่ได้เลยในสนามซ้อม และมันไม่ได้มีประโยชน์แค่กับตัวนักเตะนะครับ สโมสรเองก็ได้ประโยชน์มหาศาลจากเรื่องนี้ด้วย
หมายถึงในเชิงเศรษฐกิจเหรอคะ คือสโมสรมองว่าการปั้นเด็กมันคือการลงทุนที่คุ้มค่า
ไม่ใช่แค่คุ้มค่าครับ แต่มันคือเครื่องจักรทำเงินที่สำคัญที่สุดของสโมสรไปแล้ว ในยุคที่ค่าตัวนักเตะคนหนึ่งอาจจะแพงกว่างบประมาณสร้างโรงพยาบาล การทุ่มเงินซื้อซูเปอร์สตาร์มันเสี่ยงและแพงเกินไป แต่การลงทุนปั้นเด็กจากอะคาเดมี่แล้วขายออกไป มันทำกำไรได้เป็น สิบ สิบ เท่า
อ๋อ มันน่าทึ่งตรงที่ว่า โมเดลนี้มันเปลี่ยนค่าใช้จ่ายในการพัฒนาเยาวชน ให้กลายเป็นรายได้หลักของสโมสรไปเลย พอเครื่องจักรมันติดแล้ว มันก็เดินหน้าของมันเองได้แบบไม่หยุด
เมื่อมันให้ผลตอบแทนงดงามแบบนี้ มันก็เกิดเป็นวงจรที่ยั่งยืน สโมสรก็ยิ่งทุ่มทุนทรัพยากรกลับไปที่อะคาเดมี่ พัฒนาโค้ช พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อผลิตนักเตะรุ่นต่อไปออกมาอีก มันกลายเป็นระบบนิเวศที่หล่อเลี้ยงตัวเองได้อย่างสมบูรณ์เลยครับ
พอฟังมาทั้งหมดแล้ว มันเหมือนภาพต่อจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆ สมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ เลยนะคะ จากรากฐานคือโครงสร้างเยาวชนที่แข็งแกร่ง และปรัชญาที่ชัดเจน ถูกเร่งปฏิกิริยาด้วยวัฒนธรรมฟุตบอล และความหลากหลายทางประชากร ก่อนจะถูกเจียระไนผ่านเวทีลีกอาชีพที่ให้โอกาส และขับเคลื่อนด้วยวงจรเศรษฐกิจที่ยั่งยืน และข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดของทั้งหมดนี้ ก็คือรายชื่อนักเตะที่ส่งไม้ต่อกันมาแบบไม่มีวันหมด
นี่คือผลผลิตที่จับต้องได้ของสถาปัตยกรรมทั้งหมดที่เราคุยกันมาครับ
อย่างที่สเปนในแดนกลางนี่เห็นชัดมาก จากชาบีสู่อิเนียสตา
ครับ ต่อด้วยบูสเกส
ใช่ค่ะ และตอนนี้ก็ส่งไม้ต่อให้รุ่นใหม่อย่างเปดรีกับกาบี้แล้ว มันคือตำแหน่งเดียวกัน สไตล์การเล่นแบบเดียวกัน เหมือนถูกโคลนนิ่งทางความคิดกันมาเลย
หรือฝรั่งเศสที่ดูเหมือนจะผลิตกองกลางตัวรับที่วิ่งได้ทั่วสนามออกมาได้เรื่อย ๆ เลย จากเวียร่าสู่มาเกเลเล่และมาถึงกองเตะ ส่วนบราซิลก็ไม่เคยขาดแคลนตัวรุกที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงเลย จากโรนัลโดถึงโรนัลดินโญ่แล้วก็มาเนย์มาร์จนล่าสุดคือวินิซิสจูเนียร์ รายชื่อเหล่านี้มันยืนยันได้ดีกว่าคำอธิบายใดๆว่าระบบของพวกเขามันได้ผลจริง ๆ
จริงด้วยค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ที่เกิดขึ้นมาลอยๆ เลย แต่เป็นเพราะมีระบบที่แข็งแกร่งคอยรองรับ คอยค้นหาและคอยเจียระไนเพชรเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา ถ้ามีเพชรเม็ดงามเกิดขึ้นในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น หรือไม่มีเครื่องมือที่ดีพอที่จะเจียระไน เพชรเม็ดนั้นก็อาจจะไม่มีวันได้ส่องประกายออกมาเลยก็ได้นะคะ
ส่วนทำงานสอดประสานกันอย่างน่าทึ่ง ตั้งแต่เด็กที่เตะบอลข้างถนน โค้ชในอะคาเดมี่สโมสรอาชีพ ไปจนถึงสมาคมฟุตบอลแห่งชาติ ทุกอย่างมันเชื่อมกันเป็นเนื้อเดียว จนกลายเป็นสายพานการผลิตที่ไม่เคยหยุดนิ่งครับ
สรุปแล้ว
การที่สามประเทศนี้กลายเป็นมหาอำนาจลูกหนังที่ไม่เคยว่างเว้นจากดาวเด่นดวงใหม่ๆ
มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือโชคชะตา แต่คือผลลัพธ์ของการสร้างระบบการผลิตที่มองการไกลและสมบูรณ์แบบในทุกมิติ
ซึ่งมันก็เป็นโมเดลที่แข็งแกร่งและซับซ้อนมากครับ จนยากที่ใครจะลอกเลียนแบบได้ง่ายๆในเวลาอันสั้น
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากเลยค่ะ หากนี่คือพิมพ์เขียวของการสร้างมหาอำนาจลูกหนัง อะไรคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุด ที่ขวางไม่ให้ประเทศอื่น ๆ ที่ก็คลั่งไคล้ฟุตบอลไม่แพ้กัน สามารถสร้างโมเดลแบบนี้ขึ้นมาได้บ้าง มันเป็นเรื่องของการขาดเงินทุน การขาดวิสัยทัศน์ที่มองไปไกลกว่าผลการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ หรือมันเป็นบางสิ่งที่หยั่งรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของชาตินั้น ๆ เองที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้